ทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรา อย่าพยายามเป็นคนดีของใคร แต่จงพยายามบังคับใจตัวเองให้ทำดีทุกวัน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงะทุกท่านคะ ก่อนรับฟังคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปธรรมะอัปเดตในแต่ละวันนะคะ คำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้น เป็นอมตะล้ำค่า เป็นสิ่งที่สามารถนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติตามนำไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งสิ้นจริง โดยขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะทุ่มเทแรงกายแรงใจ มุ่งเข้าศึกษาคำสอน และลงมือปฏิบัติการมากน้อยเพียงใด เพราะกว่าที่พระพุทธศาสนาจะบังเกิดขึ้นมาในโลกได้ เป็นสิ่งที่แสนยากค่ะ จะต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น และกว่าที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์จะต้องทุ่มเทสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ยอมอดทนทุกอย่างเพื่อสร้างบารมีให้แก่รอบ จนกระทั่งได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นที่พึ่งของโลก การบังเกิดของพระองค์ท่านจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้นใครก็ตามที่ประพฤติปฏิบัติตามพุทธโอวาท ชีวิตก็จะประสบแต่ความสำเร็จความรุ่งเรืองทีเดียวค่ะ ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า คนพาลทำบาปกรรมทั้งหลายไม่รู้สึกตัว ผู้มีปัญญาทรามย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนในภายหลัง เหมือนถูกไฟไหม้ คนส่วนใหญ่ที่ชอบทำบาปอกุศลเป็นประจำนั้น เพราะเขายังไม่เคยเห็นผลของบาปว่าจะส่งผลเป็นวิบากกรรมอันเผ็ดร้อนเพียงไร และจะเสียใจก็ต่อเมื่อบาปนั้นตามมาส่งผลค่ะ เช่น วิบากกรรมที่ทำให้ถูกโกง ถูกหลอก ถูกเอาเปรียบนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสหัวใจเศรษฐีไว้ด้วยกัน4ประการคือ 1. ฉลาดหาทรัพย์ 2. ฉลาดรักษาทรัพย์ที่หามาได้ 3. คบคนดีหรือมีคู่ค้าเป็นคนดี 4. รู้จักประมาณในการใช้ทรัพย์ ในข้อ 3 คบคนดีนั้น หรือมีคู่ค้าที่ดีนั้น ทำให้ไม่ต้องถูกโกง ถูกหลอก ถูกเอาเปรียบ ไม่ให้เป็นทางรั่วไหลของทรัพย์ ส่วนวิบากกรรมที่ทำให้ถูกโกง ถูกหลอก และถูกเอาเปรียบนั้น ก็เนื่องมาจากในอดีตชาติ เบี้ยวหนี้ เบี้ยวค่าแรง หลอกเอาเงินของคนอื่น ยืมเงินเขาแล้วไม่ยอมคืน แล้วในอดีตชาติก็เคยผูกเวรกันมา คบคนพาล เป็นนักเลงอันธพาล ทำบุญแล้วรู้สึกเสียดายภายหลัง รับปากจะทำบุญ นินทาว่าร้าย ซึ่งผลกรรมเหล่านี้ก็ตามมาส่งผล ทำให้ต้องมาเจอวิบากกรรม เนื่องจากกรรมผิดศีลข้อ2นั่นเองค่ะ กว่าจะรู้สึกตัวในเวลาต่อมาก็สายเกินไปซะแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว เหมือนคนที่ไปขโมย เที่ยวจี้ผู้อื่น เมื่อถูกตำรวจจับ เข้าคุกเข้าตาราง ก็จะอ้อนวอนให้เจ้าหน้าที่ให้ปล่อยตัวไป แล้วรับรองว่าจะไม่ไปลักขโมย ไปปล้นใครอีกแล้ว เจ้าหน้าที่บ้านเมือง หรือตำรวจก็ไม่ยอมปล่อย หรือลดหย่อนผ่อนโทษให้ตามคำขอนั้นได้ มีแต่ต้องตัดสินคดีความไปตามกฎหมายบ้านเมือง หากผิดก็ว่ากันตามผิด ทำผิดมากก็มีโทษมาก แต่ถ้าไม่ได้ทำผิดถึงขั้นร้ายแรงอะไร ก็ถูกปรับหรือสั่งสอนตักเตือนให้หลาบจำ แต่เรื่องของการเสวยวิบากกรรมในทุคติภูมินั้นมีความลำบากแสนสาหัส ยิ่งกว่าการได้รับโทษในเมืองมนุษย์มากยิ่งนักจะนำเงินทองไปเพื่อทำการช่วยเหลือหมู่ญาติที่ตกไปในอบายภูมินั้น ให้หลุดพ้นออกมาก็เป็นไปไม่ได้ เนื่องจากต้องอาศัยกำลังบุญอย่างเดียวเท่านั้น ถึงจะช่วยให้พ้นทุกข์ในอบายได้ คำกล่าวของผู้รู้ถึงบอกเอาไว้ว่า บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ทั้งหลายในปรโลก เหมือนครั้งในอดีตกาล มีอุบาสกท่านหนึ่ง ชื่อนันทิเสน เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา หมั่นทำบุญทำทานไม่เคยขาด ส่วนภรรยานั้นเป็นคนดุร้าย เอาแต่ใจตัวเอง เป็นภรรยาที่เรียกว่าเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว พูดจาหยาบคาย ทั้งต่อสามีและเพื่อนบ้าน โดยไม่เคารพยำเกรงต่อญาติผู้ใหญ่เลยค่ะ แต่นันทิเสนก็ยังอดทนอยู่ร่วมกับนาง เพราะไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก ต่อมาเมื่อภรรยาได้เสียชีวิตลง ไปบังเกิดในกำเนิดของเปรต ได้มาแสดงตนในที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนั้น นานทิเสนอุบาสกเห็นนางเปรตเข้ามาหา แต่ก็จำไม่ได้ เพราะรูปร่างหน้าตาของนางเปลี่ยนไป จึงได้แต่ไต่ถามว่า ท่านมีผิวพรรณดำ มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว เนื้อตัวหยาบกร้าน มีตาเหลือง เขี้ยวงอกออกมาเหมือนหมู ท่านเป็นมนุษย์ หรืออมนุษย์กันแน่ นางเปรตก็ตอบว่า ข้าแต่นันทิเสน เมื่อก่อนฉันเคยเป็นภรรยาของท่านเอง แต่เพราะทำบาปอกุศลไว้ เมื่อละโลกไป ไปสู่เปตโลก แม้แต่ผ้านุ่มห่มก็ยังไม่มีใส่ ต้องทนร้อน ทรมานอยู่ในเปตวิสัยนี้ ฉันอยากกลับไปเป็นมนุษย์ เป็นศรีภรรยาของท่าน เพื่อจะได้ทำบุญทำกุศล ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ฝ่ายนานทิเสนก็ถามว่า แล้วท่านทำกรรมชั่วอะไรไว้บ้างล่ะ จึงมาเกิดเป็นเปรต นางเปรตผู้น่าสงสาร ก็ได้สารภาพบาปที่ตัวเองเคยเป็นคนดุร้าย และตระหนี่ในสมัยที่เป็นมนุษย์พร้อมทั้งอ้อนวอนขอร้องให้สามีช่วยให้พ้นทุกข์จากเปตโลก ด้วยความรักและสงสาร นานพิเศษจึงบอกว่า เอาละเราจะให้ผ้านุ่มห่มแก่ท่าน ท่านจงนุ่งผ้าผืนนี้ แล้วตามเรามาที่บ้าน เมื่อไปถึงจะได้ประดับประดาเสื้อผ้าอาภรณ์ และรับประทานอาหารข้าวหวานอีกมากมาย ท่านจะได้พบหน้าลูกชาย ลูกสาว และลูกสะใภ้ของท่าน นางเปรตรู้ดีว่า อดีตสามีมีความรักและความเมตตาต่อนางไม่เสื่อมคลาย ก็รู้สึกดีใจ แต่เพราะการให้เสื้อผ้าอาภรณ์ของนานทิเสนนั้น ยังไม่ถูกต้องตามหลักวิชาของพระพุทธศาสนา นางจึงไม่สามารถสวมใส่ได้ จึงบอกกับนันทิเสนว่า ถึงท่านจะให้ผ้าราคาแพงสักแค่ไหนให้กับดิฉัน ผ้าผืนนั้นก็ไม่สามารถสำเร็จประโยชน์แก่ดิฉันได้เลย ขอให้ท่านถวายสังฆทานแก่ภิกษุสงฆ์ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ผู้ปราศจากราคะ ผู้เป็นพหูสูต บำรุงท่านเหล่านั้นให้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าว แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ฉัน เมื่อท่านทำอย่างนั้น จึงจะสำเร็จประโยชน์ ส่วนตอนต่อไปนั้น นางเปรตจะได้รับบุญที่นันทิเสนอุทิศไปให้ได้หรือไม่ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะคะ